พาส่องหนุ่มแทฮยอง BTS พูดถึงน้องสาวแบบนี้ เผยจะแนะนำน้องสาวให้รู้จักกับสมาชิกคนนี้ สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ในส่วนของคลิปนี้ค่ะ แอดจะพามาส่องความเป็นพี่ชายของคิมแทฮยองหนุ่มหล่อสี่มิติ จะมีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักนะคะ หรือเหตุการณ์ไหนกันบ้างมาฟังกัน ในปี 2014 ที่ผ่านมาค่ะที่หนุ่มวง BTS ถูกสัมภาษณ์สำหรับอัลบั้ม Dark and Wild ในระหว่างการสัมภาษณ์นะคะเหล่าสมาชิกก็ถูกถามแต่ละคำถามที่ไม่สำคัญ และอีกหนึ่งคำถามก็คือ ถ้าคุณมีน้องสาว คุณจะแนะนำน้องสาวของคุณให้รู้จักกับใครในสมาชิกในวง โดยจองกุกนั้นนะคะก็เลือกตัวเอง โดยจินพี่ใหญ่นั้นก็ไม่ขอเลือกใครค่ะ ส่วนสมาชิกที่เหลือนั้นก็เลือกหนุ่มจิมมินนั่นเอง โดยหนุ่มแทฮยองค่ะ ก็มีน้องสาวในชีวิตจริง และเขาเลือกจิมมินเพื่อนซี้นะคะ ให้รู้จักกับน้องสาวนั่นเอง แทฮยองก็ได้อธิบายว่าจิมมินเป็นคนที่ไร้เดียงสาและใจดีมากที่คอยดูแลทุกคน อย่างไรก็ตามค่ะ แทฮยองก็ได้เชื่อเช่นกันว่า นี่อาจจะเป็นข้อบกพร่องอย่างหนึ่งนะคะของจิมิน เพราะบางครั้งเขาก็ดูดีเกินไป หลังจากที่การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจิมมินนะคะแล้วพี่จินนั้นก็ได้ถามแทฮยองอีกครั้งว่า เขาอยากจะแนะนำน้องสาวของเขาให้รู้จักกับจิมินจริงหรอ แล้วแทฮยองก็ได้ตอบอย่างตรงไปตรงมานะคะอย่างจริงจังเลยว่า ไม่ และเหล่าสมาชิกนะคะ ต่างก็พากันหัวเราะกันใหญ่ ในส่วนของเรื่องนี้ค่ะ ในการไลฟ์สดที่ผ่านมาของแทฮยอง แทฮยองนั้นก็ได้มาพูดคุยกับอาร์มี่ แทฮยองก็ได้อาร์มี่ทางบ้านนั้นได้ ถามเรื่องราวต่างๆ และแทฮยองนั้นก็จะต้องตอบ เหล่าอาร์มี่นั้นต่างก็ถามแล้วก็ขอคำปรึกษาต่างๆมากมาย ระหว่างนั้นค่ะ ก็มีอาร์มี่คนหนึ่งนั้นพิมพ์ว่า ฉันเป็นเด็กนักเรียนม.ปลาย แต่ตอนที่ให้สัมภาษณ์ทำงาน ฉันตื่นเต้นมากเลย ทำยังไงดีคะ แล้วตอนที่แทฮยองตื่นเต้น แทฮยองทำยังไง แทฮยองนะคะ ก็ได้ตอบว่า คุณเป็นนักเรียนม.ปลาย แต่ทำไมเรียกผมว่าแทฮยองล่ะครับ ผมอายุ 23 ปีแล้วนะ ทำไมหรอครับ และแทฮยองนะคะเหมือนจะสงสัยอามี่คนนี้ว่า ไม่มีคำเรียกนำหน้านะคะว่าโอป้า หรือฮยองแต่อย่างใด สักแป๊บหนึ่งนะคะแทฮยองนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าอ๋อผมรู้แล้ว ผมคิดว่าคุณอยู่ที่อเมริกาใช่ไหม สไตล์อเมริกาเลย และแทฮยองนะคะ ก็ได้นำของกินให้กับอามี่คนนั้นนั่นเอง แล้วคำถามต่อมาก็คือ ให้ของขวัญวันครบรอบแต่งงานเป็นอะไรดีคะ และแทฮยองก็ได้ตอบว่า ผมจะให้ของขวัญพ่อแม่ของผมไม่สามารถซื้อได้ด้วยตนเอง ถ้าต้องการให้พวกท่านประทับใจ คุณควรให้ของที่พ่อแม่ชอบ ถ้าไม่อย่างนั้นเงินก็ดีที่สุดครับ แต่ผมไม่ชอบ ผมอยากจะให้ของขวัญที่ประทับใจ และเป็นความทรงจำครับ คำถามต่อมาก็คือ เพราะพี่ชายชีวิตของฉันจึงลำบาก แทฮยองนะคะ ก็ได้บอกว่า ทุกคน พี่ชายไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ อย่ากังวลไปครับ พี่ชายมีเหตุผลทุกอย่างแหละ ผมก็เป็นพี่ชายนะครับ ผมมีน้องด้วยกัน2 คน น้องสาวของผมเรียกผมว่าพี่ชายประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วได้แล้วครับ แล้วเธอก็จะเรียกผมว่านี่ตลอดเลย ดังนั้นผมคิดว่ามันผิดนะครับ พี่ชายก็คือพี่ชายสิ พี่ชายมีพลังนะครับ อย่าคิดว่าพี่ชายทำให้รำคาญนะครับ พวกเราคิดว่าน้องน่ารักมากๆเลย พวกเราคิดว่าน้องน่ารัก ดังนั้นก็เลยอยากดึงแก้ม นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงอยากเล่นกับคุณนะครับ ดังนั้นต้องเข้าใจพี่ชายด้วยนะครับ และสุดท้ายค่ะแทฮยองก็ได้บอกว่า คุณพี่ชายเกาหลีทุกคนสู้ๆนะครับ นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของแทฮยองที่ได้พูดถึงน้องสาวของตัวเองนะคะ และเลือกที่จะแนะนำน้องสาวนั้นให้รู้จักกับใครในสมาชิก และคำแนะนำต่างๆนะคะ ในไลฟ์สดที่ผ่านมาที่ช่อง Style NEWS ของเรานั้นนำมาฝากกับชาวอาร์มี่กันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ